ฮัลโหล
ครับผมกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เล่นบอล
ครับผม <laughs> ผมโทรไป <laughs> ช่วงหนึ่ง
อัน เออแม่น แต่ว่าได้อยู่ไปซักผ้าแล้วก็ไป อาบน้ำ หลายขั้นตอน คือว่าทางของเห็นแต่เบอร์เบอร์เราก็เลยโทรกลับขึ้นไปยิ่งกลับขึ้นไป
อ๋อครับผม
อ่านกำลังคือเรา
ครับผมอาจารย์เฮ็ดไว้แล้วบ่ครับ
เห็นไปแล้ว
ครับโอ้เฮ็ดไว้ก็ขอต่อเลยเด้อครับ
ออกสิลงเนาะอันได้วะล่ะ
<laughs> บ่ได้ครับว่างวดสุดท้ายอันโค้งสุดท้ายผมบ่ได้เอาของพระอาจารย์มาลง
เออ แต่เรื่องเรื่องไปกันนะมันมันมันยากกันนะยากร้านบวชเลยมันลงให้
ครับ ผมผมก็เบิ่ง
ร้านก็บวช
ผมเบิ่งเอาแต่อันอัน <laughs> อันอันแหมอันเรียกน้ำมนต์
อ๋อ มันมันจะมีหรอกเลยที่หันมันเป็นตัวเล่นเลยล่ะ
ครับ
เจ็ดเออเจ็ดทั้งเจ็ดมันก็ต้องมาเรียกหมดละ เออมันเป็นเขาที่สองตัวตัวสามมันก็เขา
ครับ
จริงๆว่าเขาคนนี้ว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเขาตัวร้องที่
ครับ
เป็นเขาตัวร้อง คนนี้ก็ละ เอามันก็ยังไม่เป็นเรื่องได้วนี่
งวดนี้เดือนหนึ่งบ่ครับ
ในเป็นเรื่องก็ เด็กตะปูก็ ศูนย์กับสอง
ครับผมศูนย์กับสอง
เออเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
หนึ่งเอาไว้กลาง
หนึ่งไว้กลาง
จับคู่ก็ หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เด็กตัวนี้เกี่ยวกับมันก็อยู่ในสูตรมันแต่มันออกเอาถิ่มอะไรนะ
ครับมันอยู่ในสูตรอยู่ที่
มันอยู่ในสูตรเอาถิ่มอะไรเป็นเจ็ดละเป็นเป็นหนึ่ง
<laughs> อ๋อเด่นหนึ่ง
เอาละ จริงๆแล้ว
ครับเด่นหนึ่งนะครับ เด่นหนึ่ง
เออ
มีมีสามโตวะครับพระอาจารย์
เด็กนี่ นะ
อันนั้นมีมีสามโตนำบ่ครับ
นี่
สาม
สามตัวกัน เก้าสองห้า
เก้า สองห้า
เก้า แปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้า สอง แปด
แปดสี่
แปดหกสี่บ่ครับ
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ด แปด เก้า
ตัวเน้นเลขสามตัวคือเก้าสองห้า
เน้นที่เก้าสองห้า
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
เน้นให้สองคู่
ครับผม
ขอขอขออภัย เอฟ ซีทุกคนเด้อวันวันนั้นเรียกว่าเขา
อ่ะไอไอสองสองตัวที่จับออกมานี่เน้นตัวใดครับ
อ๋อเน้น สิบแปดครับศูนย์หนึ่ง เป็นหนึ่งศูนย์
หนึ่ง หนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์เนาะครับ
แมน ตัวเจ็ดหนึ่งนี่มันเป็นตนตัวสิบเจ็ดนี่มันเป็นตัวรอง
ครับ มันเป็นตัวเก่าเนาะ
มันเป็นตัวกอ
ครับ
ตัดเลยเท่านั้นล่ะ
ครับผม พระ
แต่ว่า วันที่วันที่ห้าที่ลงให้วัดทั้งชุดเด้อ
พระ โอ้วันวันที่ห้านี่เอาชุดไงบ่ครับ
จุดไหนลงทั้งเลขน้ำมนต์
อ๋อ
เลขน้ำมนต์น่ะช่องไปให้เบิกเป็นตัวไหน
อ๋อ โอ้ยผมกันเบิ่งเป็นกับมีแต่นั่นหนึ่งเจ็ดศูนย์แล้วผมล่ำเอาว่าซั่น
ถือว่าหนึ่งเจ็ดศูนย์น่ะ
บ่ บ่บ่ถือกหรอกครับบ่ตัดเลย
ตัดสองตัวกับว่าตัดเนาะ
บ่บ่ตัดแล้วผมมั่นใจแล้วผมใส่เลยนั่นแหล้ว เออ
อันนี้มันโง่โง่แล้วตีเป็นหกกว่าเนี่ย ตีเป็นหก
อืม
เออหกศูนย์เจ็ดหกศูนย์ซื้อกันอยู่บ้านเนี่ย วันนี้มีคนนึงก็ซื้อ มันเอาแมนนี่เลขหนึ่งนี่เรามาถ้าเราเจ็ดกัน เจ็ดมีแล้วตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งมันก็เขาก็ได้ซะ อะไรซ้ำมันไปซื้อเลขสองตัว
อืม ดวงของเพิ่นเนาะ
นะครับ ดวงดวงเพิ่นเพิ่นมาเบิ่งน้ำนะ ไม่เจ้าของบ่ซื้อเด้ซื้อบ่ได้ แต่รับยังไงได้เลย แต่ว่าผู้เด็ดเจ็ดผู้เราซื้อได้นี่ แต่ทางคนอันนี้ซื้อบ่ได้เฮ็ดเนี่ยเป็นน้ำมันซื้อบ่ได้เลย อย่างแต่เลข ตัวเฮ็ดคำนวณก็ซื้อบ่ได้นำกันเบิดเลยค่ะได้เฮ็ดตัวนี้
อืม
เฮ็ดบ่ได้มันก็เข้ามาสองงวดเลย แต่มันเอาบ่ได้
ผม
ตาของผม
ผมก็ล่ำได้สามตัวแล้วสองตัวผมก็เอาคำนวณพี่แล้ว เออ จัดหนักจัดเต็มเลยบัด บัดที่นี่โทรไปหานนทิยา นนทิยานนทิยาซื้อตัวใดผมบอกให้คุณเนี่ยผมนำเลยสองเท่าเด้อสนอผมว่า
เออ
คันยี่สิบนี่ให้เป็นสี่สิบเด้อเพราะว่าเพื่ออ้ายนำเด้อหล่าเอ้ยสนอผมว่า
เออ
เออ ก็เลยแม่นบ่ได้นำกันนะครับแม่นนั่นก็สิบ่ได้นำกันนะเพราะว่ามันไปตัวเดียวกันหมดเนี่ย
มันคือ อะไร มันมันตีไม่เบิ้งน่ะมันตีหนึ่งศูนย์เนี่ย
อืม
ตีหนึ่งศูนย์เนาะมันนี่ว่า คือบ่ตีหนึ่งเนี่ย มันนี่เป็นแต่อ่อยฟังว่าหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยตัวเดียวกันเด้อว่าสิเนาะ
ครับ
เบิ่งมาเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งเขาบ่เบิ่งก็บ่ฮู้แต่ ตอนมือเล็กออกยามมื้อเช้าล่ะ ตอนมือเล็กออกเรื่องแล้วบอกว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อนะ จักคนนี้ซื้อบ่ซื้อแต่เป็นไปบ่ได้บ่ทันถามกันเลย
ผมอันเลขสองตัวผมมั่นใจอันสูตรผลนี้ครับอันสูตรสี่คู่ผลเนี่ย
อืม
ผมก็เลยบ่ตัดเลยอันสามตัว
อืมอืม
มั่นใจเกิน
วันนี้เดี๋ยว มัน ถ้าสูตรสองนี่มันทะลงให้
อืม
สูตรสองของวันที่ตั้งที่หาละลงของมันหมดเลย
ครับ ครับผม
วันที่หา เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วสองเทียมันก็ออกสองเทียนะ
ครับ
ลงให้สูตรสองมันเป็นเลข แค่สี่ตัวนึงเนาะของบริมันชนกันนี่ มันอาจจะบ่ได้ฮอดสี่ตัวอาจจะเป็นสองตัวนะมันชนไปชนกับเลข อ่าตัวตัวนึงนะ
ครับ
เออตัวนึงลงให้มื้อนี้ได้เนี่ย สูตรสองมันลงให้
ครับ
มันมาชนกันอยู่ เออเป็นเรื่องแบบนี้ตัดออกแค่ตัวนี้แค่สองตัวยังไงยังไงกันเลยสองตัวมันก็บ่ไหลนะ
ครับ
มันเป็นเลขของตัวเท่าเขานะ
ครับผม
มันหยุดเขาแต่มันมาไหล
ครับ
จะคอยหยอดให้ยังบัตรเอาอะไร
ครับ
เอาเรื่องนี้ตัวนี้มันเด่น เด่นเจ็ดเด้อนี่คือ วิ่งวิ่งกะ ใน ในวงกันกะเป็นได้เลย ตัวละเก้าบาทสิบบาทเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเพิ่งผมจะรอเบิ่งอัน รอบชุดใหญ่กับอันรอบโค้งสุดท้ายนำอยู่
เออเนี่ยของไทยเดี๋ยววันที่
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ติ่งคิงท่านได้ดอกครับเดี๋ยวนี้
แมน
ยังวินท่านได้เซาอยู่ <laughs> เออ เออสมองยังตึบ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 อยู่
แต่ค่อยแก้ไหม
ครับผมครับเดี๋ยวแก้มืองวดนี้ล่ะ เออ
มึงมึงมึงหลุดมันตีตีไปกันเลือดต้องไปแหกตีมากเพิ่งเด้อ
ครับผมครับ
คอมเมนต์มาทำนึงเนี่ย
ครับผม
คอมเมนต์มาเนี่ยถึงว่าตีไปไหนเป็นพอดี นั่นให้อ่อยฟังอะนะ
ครับ
ต้องมีผู้ตีไปกันเด้ตีผู้เดียวมันก็ มันก็เป็นผู้เดียวเด้
ครับผม
คอมเมนต์มานำเนี่ยตีอะไรตีมันใส่เคียงกับตี มันก็ดีผิดเนาะมีผู้ตีไปกันมันมันมันไม่แข่งเนี่ยนะว่าเนี่ยมันก็บังเนี่ย
ครับ
น้ำมันบังเนี่ย
ปิดปริศนาเนาะ
แต่เป็นจิตนามันบ่ตรงคือมันบัง เองนะมันบ่มีเทียนไหลดอกมันมีตัวเดียวโคโลน้ำนิ่งเด้
ครับ
บ่มีเฮ็ดน้ำร้อนเด้ เด็กมันโดนเฮ็ดกันนะเขาไปใส่น้ำปั๊บเฮ็ดเด้
ครับ
ต้องน้ำนิ่งเด้
ครับ
ถ้าน้ำเขาไปเทปั๊บเทปั๊บมันหมุนได้เด้เฮ็ดได้เบิดบ่ได้เฮ็ดได้ แค่อะไรเขาบ่เขานี่มีตัวนี้หนักที่สุด
ครับ
ต้องน้ำนิ่งเขาเฮ็ดเขาทางใหม่แล้วมันจะ เอ่อ หกโมงเนี่ย สามทุ่มก็เฮ็ด น้ำนิ่งเด้น้ำในบาทนิ่งเนี่ยเฮ็ด
อืม ครับ พระอาจารย์ผมรบกวนพระอาจารย์โดนแล้วนะครับ
เอาทำเนี่ยเนาะ
ครับผมครับ
อันนี้ ก็อันนี้ก็มาโดนนี่กันเล่นเนี่ย
<laughs>
ว่าเดี๋ยวโดนมาเราก็ยกโดนก็เลยบอกว่าอธิบายให้ฟังหลายหลายอย่างนะ
เออ ครับขันบอกมันก็ไหลไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
เป็นธรรมดาล่ะ
ครับ ครับผม ก็ ตัวเลขตัวเลขเดี๋ยวผมเจ้าขจิตตามอีกเพียงหนึงเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายหรือว่าอีก วันที่ห้าเนาะครับเนาะชุดใหญ่
นี่คงไทยนี่
ครับ
คือวันที่วันที่ห้าเนี่ยลงที่ลงทั้ง อ่าลำมนต์ทั้งเลข
ครับผม อาจารย์ครับ
เอาได้เว้าทั้งได้ได้พีได้ทั้งแล้วก็อาจจะเป็นงวดเดียวจบเลยก็ได้
ครับ ครับผม
วันที่ห้าเนี่ยมันก็
ครับ กราบนมัสการเลยเด้อครับพระอาจารย์ครับ
อาเจริญพร
ครับผมสาธุครับกราบนมัสการครับผม